ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอัคคีพระหูผังปฏิปตุมัง พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาปฏิปติบูชา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระเกตุมวดีพระจุรามณีพันธุมเจดีย์พระศรีอริยเมตไตรพระสังฆบัณฑิตเจ้าคุณเสวีเจ้าคุณจุลพันธ์เจ้าคุณบรรทุสิงห์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาวรคุณพระอิศวรนาราเจ้าท่านท้าวเวสายีพระการเจ้าบัญชีใหญ่ท่านท้าวจาตุโลกบาลทั้งสี่ท่านท้าวทศรสท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรุฬปัตท่านท้าวกุเวราชอาปามามะจุปะทีมาสังอังคุสังวิทาปุยปะขอจงเสด็จมาเป็นที่พึ่งอหังวันทามินมัสสามินิพพานปัจจโยโห ตุวินยังโยปกาเสติวิทังเสตวาตโย ได้กระทำพิธี หล่อองค์พระบรมธาตุเกตุมดี ครั้งนี้ได้แล้วเจ้าค่ะ ขอรัตนาพระเดชพระคุณพระสงฆ์พ่อ ได้กระทำพิธีแล้วด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังอัคคี ปะหูปุผัง ปฏิปะทุมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปฏิบูชา
ปฏิปติบูชา
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
นะโมนะมัสการ
นะโมนมัสการ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
พระเกตุมวดี
พระเกตุมวดี
พระจุลามณี
พระจุรามณี
พันธุมเจดีย์
พันธุมเจดีย์
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร
หังวันทามิ
อาหังวันทามิ
นะมัสสามิ
นมัสสามิ
นิพพานปัจจโยโหต
นิพพานปัจจโยโหตุ
ุ มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมา
ุ
สี ลังวิโส ทะเย ญาณเรามีบุญ และก็โสตวิญญาณได้ฟังเรื่องราวเรื่องที่มาของพระบรมธาตุและเรื่องพระธาตุ ก็ดี แปลว่าหูเรามีบุญถ้าเราหูเราหนวกล่ะ หูเราพิการเราก็ไม่เห็น หูยังมี แต่ประสาทหูมันดับ ประสาทหูมันแตกประสาทหูมันพิการ อย่างคนตาบอดเห็นไหม ไม่เห็น ไม่เห็นเพราะประสาทตาบอดซะแล้ว พุทธเจ้าเราเคยฟักดวงตาในยุคหนึ่ง ฟักดวงตาให้คนตาบอด ฟักดวงตาให้คนตาบอดทำทานเดินทางไทยประพาสไปในอุทยานเห็นคน ตาบอดนี่ท่านให้หมอที่ตามขบวนเสด็จเนี่ย ฟักดวงตาของท่านเนี่ยให้เป็นทานแก่คนเนี่ย คนที่นั่งอยู่ ข้างทางเนี่ย รีบฟักเดี๋ยวนี้นะเราจะศรัทธานะเราจะบริจาคให้เขานะเอาหากว่าพระองค์ มีศรัทธาขนาดนี้แล้ว พวกข้าพระองค์ทำใจไม่ได้ ไม่ต้องพูดมากรีบทำเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยโอ้ พระบัญชาของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ ฉกาจฉกรรจ์เหลือเกิน ฉะนั้นมาฟักดวงตาทั้งสองเนี่ยให้กับ คนตาบอดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็ตามไม่ เขานึกว่าถ้าหากว่าให้ไปแล้วนะก็คงตาไม่เห็นต้องบอด พอตั้งบอดแล้วมันก็ต้องตายกันใช่ไหม แต่เขาไม่รู้ว่าลึกๆนะคืออะไรไม่รู้ ฉะนั้นพอท่านฟักดวงตา หมอฟักจากตาท่านท่านก็เอาไปให้ คนตาบอดพอฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่อีกคนหนึ่งตาบอดเห็น หลังจากใช้กรรมชเบนบอดมานานก็ ตาเห็นเหมือนคนธรรมดาก็กราบขอบพระคุณพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนี่แหละ แล้วก็ท่านก็เกิดอภิญญาจิต เห็นหมดเลยมีทิพจักขุญาณคือตาทิพย์ มีทิพโสตญาณ คือหูทิพย์ มีมโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจมีอิทธิปาฏิหาริย์ แสดงฤทธิ์ได้แผ่นดินสะเทือนเลือดลั่น เทวดาฟ้าดิน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินสะเทือนเลื่อนลั่น กึกก้องโกลาหลกัมปนาทเนี่ยพุทธวิสัยนั่น ใจเพชรใจกล้าที่ทำมหาบริจาค5ประการกัน ฉะนั้นในวันนี้เราก็ได้มาสละปัจจัย ตามกำลังศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันหล่อองค์พระบรมธาตุ พระเกตุมดีจำลองไว้อีกองค์หนึ่งเรามีส่วนแหละ อันนี้ก็เรียกเป็นอุปนิสัยและเป็นนิสัยแหละ มักชอบให้ทาน แล้วก็มีญาติของพระพุทธเจ้า องค์หนึ่งชื่อว่าพระมหานามะ ชอบทำทาน จะบริจาคทานอะไรถ้าไม่อร่อยไม่ถวายพระและไม่ให้คนกินเด็ดขาด ท่านมหานามะเนี่ย ที่ญาติในเมืองกบิลพัสออกบวชตามพระเจ้าหมดเลยไม่มีเหลือเลย เหลือ ท่านมหานามะเนี่ยอยู่เนี่ยเป็นลูกของผู้อา บอกว่าพระพุทธเจ้าก็ออกบวชหมด พระเจ้าสุโธทนะก็ปรินิพพานแล้วพระราชมารดาก็ พุทธมารดาก็ไปนิพ พระพุทธมารดายังไม่นิพพานยังอยู่บนดุสิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ย พวก พระเจ้าพิมพิสารนานาธิปิกะเศรษฐีนางวิสาขานี่ ยังอยู่แค่โสดาบุคคลไปไม่หมด รอพระศรีเมตไตรนี่แหละอีกครั้งหนึ่งจะไปก่อน เห็นบเราสร้างบุญบารมีนี่ต้องอธิษฐานนะ ทุกคนต้องอธิษฐานเป็นนะ ไม่ใช่ มาแล้วก็ทำบุญทำบุญ หล่อผ้าหล่อผ้าแต่ถามว่า ทำจิตยังไง ไม่ต้องเรียกต้องทำจิตให้แน่น ทำจิตให้นิ่ง ต้องทำอธิจิต อธิจิตแปลว่า จิตที่ไม่ใช่ปล่อยลอยละล่องไปตามอารมณ์มันจะคิดอะไรก็ไม่รู้กำลังหล่อพระไปคิดถึงบ้านห่วงบ้าน คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนี้ไม่ใช่จิต